าบื่มุกจักจะได้กินเนี่ยนี่ไยูชุมมาชุ่มชุมให้เหานั่นไหข้อม้ยนี่แหละหาเดียวข้ามไเนี้หาเดียว้ไ้โอ้ยนี่นะโอ้ยงเห้ยนี้ใจคิดถึงบวใเอาจบาทนี่ค่อยกใจคิดถึงโอ้ยก่มีอเด้โอ้เดเตโอ้เดย

มเป็นากั <Techn Pokémon> ีเไหมฮะเ่าฮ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 ่อฮ่าฮ่าฮ่างเาาฮาฮ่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 ่าฮ่าฮ่าฮ่าน่าฮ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 ่่่่่

เขาเหียเขาเขาแล้วบอกอ๋อตัวนี่ยังไม่ย่เด้มันขคตแบบกี้มันไดไม่ยังเนากีดินอันนะคตรบงบ่ได้สิยมันเขามันไม่แข็งไม่แข็งบได้จุดสั่งช้าหมได้หมูหมอกหักได้น่ะงัดหลุดิมได้ม้มาตังเอามาตั้งเอามาตั้งเอามนผ้มันเป็นเบนผ้าโอ้ยผ้ามางัดมือจุดสับีน้องเราจนสั่นได้ยด้จงนี่ ความรอดเหลื่อมมากจูงหันเอาแล้วบืนประิทศที่เฮ็ดอีกแล้วไงใช่ประโยชน์เลยนะพี่น้องเลยแตวังมันบาดเพื่อเด้อบาดโอ้ยเนาะแสงเฮ็ดเตะเหมาะลงเอาที่นี่บอเชียงเอาทุ่งแบบนี้บอรีเอาเหมาะพี่น้องลองเบิ้งพัเป็นี่ไดม นี่มงยุงกินมือไดนี่ผูถอผาท้นี่พี่้องเลยจัว่าบืุ่ดักินด้กินเนี่นี่ไอยู่ชุมมาชุ่มุมให้เอา้น่ยนี่แหละหาเดไมหาเไโอ้ยนี่ยโอช่างเฮ็ดแท้อันนี่บ้เฮ็ดผู้หมอไม่อัดลาด่น โอ้ยบอกอันนั่งเอาน้ำเติมซิ่งเน๊ะเอ้กุดทางไปกันทันบ่บ่ลงแท้เนาะมันยินเคงเนาะคุณวันแร่ปืนเป็นยังกี่ปานเป็นโครการเนาะอต้มพงกาแฟเละหน่าโอ้น้ะเนาะแล้วต้มฟืนอยดโอ้ยนอนพี่น้องเนาะนอนบนนับกับมาต้มเริ่มเแ่นอนป่าอยู่นนันตืนเลกเฮกมานพี่น้องไยกระเต้นดีดีแล้ว นนอเต้นีเ <ions> ก sure, ิดความบุบวายเพื่อจะได้กินอย่างแต่ละอย่างกะลำบากลำบนพี่น้องเอ้เนาะอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบัดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปดื่มงานน้ำจิ้นต้มมาม่ากินกลางด๊กบัดนี่น้องเอ้ยกลางเต้นเมื่อยหิวเขาบัดเลยกุ้ยกันไปกันมากกัแจ้งออกท้ายคลิปต่อพี่น้องเอ้ เอาไปช่วยเหลือแจกผ่าออกพรมต้องนอนเต้นกับเก็บแล้ได้พักปอนแน่ตึ้งหน่อยปอนย้อนน้ำลงบัดเปเลงเค่งเลยรับเลยบอกรับเลยมาม่ามีนไหมดูนะหั่นเป็นท่อนนึ่งต้มจะมีมีไหมว่าใครเผื่อจะกินกินได้ผมไม่กินได้กินอะไรเจ้าปิดตำนานบาบุญบ้านป่าแล้วเนาะ ด้จะข่าไอ้ข่เออะอาะจักเพลงไอ้เจ้านกลืมตลอดได้คนคิดว่าเจ้าเป็นอ้แลวตลอดเนอะเนอะเจ้าปบุนเ่ืดอเป็นนาะเน่ยาบอกมีไช่ก้อนอะไเห็นชุกก้อนไะไจังปุ๋งต้มหดถุงวะบอกาะวะอยงหมดจางโอ้ยเจ้ากับมันนั่นนะบอกเาวขัดไปมาเตียงเลยขัดยงพลาสติกมันเคมีสูตรไข่ด้วเดี๋ยวยาแล้วให้เรากินให้เรากินเพียงเดียวนะสูตรเลย เยเดบเสูตรมุนเท่านั้นแล็บนี่มีแบบบ่าวยาเป็นพอครัวเนาะรอบนี้เนาะบาวยาติงหนึ่งด้พี่น้องเลยมีพวกนี้เราหามลุกลูกบบุญลูกบึงลูกลูกลกพี่พี่ตัวไก่แต่ใจคิดถึงว่าสเอา เซ็ดบาทนี่ค่อยไก่ใจกี่เทิมโอ้ยมึงกูไ่มีชั้นงานเด้อโอ้เด้อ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 โฮมเดหนึ่งโอ้เด้อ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 ตายเซ๊ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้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 ยโอ๋ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยช่างเิทนี่บาเมีสัญญาณพี่น้องเลยวันนี้เสียงสาำบาทเนาะว่าจะมชาชีเป็นจันบตัวไก่ไกคิดถึงตัวไก่บริมีหูโฟร์ไฟเลยบุมีโดยมือคือนอะไรอย่างเชลมเชนั่นชับยันดยับไม่โอเคโอเคคอนกุ้มพี่นอออ่า่แบต้งมีเยมันคงบป็นน้ำมันเบอร์นนี่ที่ชื่อไบ เสียงคือมามาลนึงแล้วแล้วมอ่ันใจม่ได้เลยตัวนี้อมุงไม่เกดนักเลยเนาะานๆานดา๋ยวโลกนี้เลยอากบามือี้นาเลยเขาเป็นอนเยเต็มก่อยพี่ได้บาทนี่คนคุรุ่นนี่ บม่ได้เอาได้กินอีกเป็นเลี้ยนนี่จมดิบขมข่าตาค่อยเนาะแต่กรจไยไนอนแล้วพี่น้องเลยหมูเห็ดเป็ดไก่แต่โคบเกลกไก่ปลาแถวนี้ทีมงานปวดเตียงทองนอนปลามือหนึ่งนี้ชัดปลาตะลึงทั้งปลาพี่น้องบลยปคยที่ยินบ่โอ้เสียงหนังกขกเกลกโขกเกลกว่ะงานวันไวอยู่วันเจ็บ ว่าร้อนบอดได้กินต้มมีก่อนเด้อเออผู้อยากป็นอะไรอ้าวปีวิบวัตละก่อยว่ะถูกสูตรใช้เครื่องเพิ่นก็ได้ครักทะเนาะโอ้ยกลัวลอยยังก็เพิ่นเนื้อยังก็เป็นเล่นนังนะไหมเสกเสกมุ่นบ่สวดสวยมีดีล่าของเราจะมีดีของเราสอยเนาะหมดไม่ทู่ได้สบายดีนี่นี่เราสิบ ไม่ถูกไม่ถูกที่ว่าพี้อคนที่ว่ามีอย่งนี้ไม่ถูกตะเกียบตะเกี่ยพี่น้องเลยเปตัดเอาไม่ะเราลดไปก็ไม่เทใช่ปะเนียใช่บุกป่าีดอลดควบลดผูปาพ่น้องเลยโอ้ใช่สมนได้ปะเนี้ยเอาเพิ่มเอาเพิ่มเลยเฮ้ดเลยคววลด ยังไงที่นี้ก็ได้แล้วเนาะโอเคได้ละได้ละไม่แต่เกี่ยวธรรมชาติเสียงน้ำลายสาชาติจูแค่ที่นี่ต้องโอ้เจ๋อโอ้มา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 ผลตกเนาะพี่น้องนี่หมอกฝนใช่ตกหมอก<ห>น้ำหมอก <laughs> น้ำหมอกมาบุญน้ำหมอกน้กีนม่มันปลายจะโดนแล้วนะน่ะรถไฟมีน้ำขวดหน่อยนี่ไง ปวดเชียงมีบ่คนนี่มีคิขี้นยุกชือไมเอาแตบเอาตุมนเก่งเด้อตุต้องมาปวดบ้านปวเมืองเนโดเนาะเอ้ยคนกุ้มฟันฟันแล้วนุกได้เห็นเนะมีต้อมมีอย่ต้มมีมันขมันอืดเหช้ววะเต็มหมอันนีตุมถงพลาสติกน้องครบ เออไปตีเสียอย่น้นั่งไปนังมากจะหิวด้เราะปากปองน้ามากเคาะใช่เออปากปองมาเคาะใช่นี่เซ่บเนยนี่ต้มเตียงเข้าข้างนึ่งต้มเตียงเลยต้มค้ามากินเนาะกินแล้วบุนบุกินว้าไปเอาไปเอาดคุยบ่คุยบ่มีคุยมีวัดนะพอดกโผ่โผล่เนาะไปเอาต้มเตียงในผ้าได้บ่บัดนี้ ต้มว่าเตียงเาะเอาเตียงมาต้มไปมาทุนไปเด้อเนาะเอาพ้ออยู่บ่เอาสิพอสิพอพูอสิปองปอทุสิปองปองกระเชนหนึ่งรเชนหนึ่งเลยกสี่พันป้ายรดนกินผุเนาะนาสามเนาะสี่เไพศาลเซียวเออมาพุ่นนะขาวเหนียวยังอยู่น้อยังขาวเหนียวยังอยู่จักอย่ใส่อยู่ลังรถอยู่ลังรถแต่ครบ นี่พี่น้อยอุตเต็นทีมงานก็เลี้ยงเสายรอยู่เนาะเอมอดก็ได้บ่ลุนเลยยังิบัตั้งต่ดิบันตเต็มเฮาเนาะมือได้เนาะมันสิสิบัดแหละบัองานเลยราดตัวได้ระบบประจันบางย่าเราก็เหล่าตะเกียบอยู่ยังไงบ่เหล่าบ่กมันเนาะ ม่เลย่อโบ่จันเอ้งเอง่้าจโทรไปทั้งนั้จักเอาเอาเอาเก้ยานทไปทไปยาเลุกเอ่อนโอ้นับล้อบ่อนเลบ่เกาเห็ดแบบชุมหัวกินพวกพบ่เอากินพวกห่อนห่อนพวเมาี่จปิดบ่บุญปิดบุญิดบุยัดไผ่พ่นว่อบรรยากเพ่นวะ ไม่ใช่เป็นวันที่ p r i v a วะอ้าควันดิพี่น้องเลยออร้อนคนไฟมักไปหานี่คนขี่ใกล้ทาง โบเมนเนี่ยบ่บเน่ยเนี่ยเนี่ยโบเมนเนี่ยนี่ไม่ค่อยกันขี้ทั้งเนี่ยแล้วคนคนเท้าไทยนี่ประจำาคอยมีเนี่ยน้ำอยู่แล้วประจำคู่กันแต่เนาะควบคู่กันประจำาคอยนึ่งมันควบคู่กันอยู่แล้วต้องเวททางอยู่แล้วมันก็เลยอยากไปก่อนเด็กเพอดีแล้วนั่งถ่ายใกล้ทางเรื่อยอยู่อ่เรื่อยเลยเรื่อยเรื่อยอยู่หิมทางก็เวทเขาแล้วเนาะ คนมักทายใกล้ช้างเราอ่ะเพราะว่าไม่จะไปยืนเลทั้งหมายาคไปหาลองเด้อลองลองเด้อมายืนทั้งนี้เด้อเชอมัยเออมันหวนมากกว่ากรยอมเลมันลุ่มเลยไปตามไก่ได้ไก่ได้นีโอ้โสาวับ่ไม่เชื่อเอยนั่นนัเออเ้าถอเบิ้งไปเลยเป็นไปเรเนั่นนนั่นห้าายาหาอม่ลีโนอยากงูมาแล้วได เาเ็นบ ah, yeah, ่บ่ยาบังนี่บังนี่นเอจะเบิ้งงทานังเบิ้งเอางใช่ทำมาาเออ่าเบิ้งใช่จุดเต็มหมอกูไหนใช่พ่อบ่อ่าพอไหนไสา่อจะเบิ้งก็จางชรูปอยู่นี่ก็เพิ่งคิดยังมันิบเปื่อยเง่จะกินคเดียวบ่ใส่เปิดนี่มันเบิดแลมันเบิดแล้วนั่นน่ะอ๋อได้อย่ไหน่อใครจ่อะพมีเง

เนาะมแต่ลายช็อตแท้นี่พี่น้องอะมานี่ตายล้ตั่เนาะกมืิกได้กินีเตกใจเลยนนี่ก็ไฟลับุ้เลยี่คขี่แล้วคนขี่อยนี่็ยว่าเราบกอยูช่รบอจันย่านบสบนี้ก่อยไทยเมื่อกี้นี่ก็เล่นโหเคนว่าตืตื้นเทพบานเต้นอย่ปิววดโ นั่งอยู่ดีเพื่อแจ๊กบอยังขี้ไมาแค่นี่บ่บุบรมมันก็บาวัาเดียวดีเลยบุ้มดีเลยโอ้แล้วนีมิได้บ่ยืนหลังมูนี้ยมื่อกี้เก็บาม่คลากล่าก็ไคลุกไรคลุกไปย่งหลังมูคือไปทั้งหมดกนทุกใจได้บ่อยู่ในความหาดระแวงเลยอยู่ในทีมนี้มิจฉบ่จันบ่ยังอันนั้นกูมูบ่ไปคนขี้ย่านบ่ นั่นแหละังวะอาจารย์จะเป็นขี่ย่านขี่ตกใจเนาะเพราะว่บารี่คือกันนะขี่ตกใจอยู่เจ้าได้ประตูตกใจนิดหน่อยเนี่แหละเล็กน้อยตกใจแบบนึงนะแต่ว่าย่านย่านตัวรถลีลาล่ลีลาเด็ดเด๋วโอ้ได้ข่อยว่าลีลาข่อยบัว่าเราก i i muscle, ็จะมาพลิกพ so so ุ่งจ so ิตามูนี่เป็นเบอร์กี่นี่เจ๊ วงเนี้ยวงนี้ยเราเผาถุง้อมได้ิวได้าอ้ยตเียงกว่าเพลงได้บาน่ยเดี๋ยวนี้นะต้มเตียงบบบนี้ตีออกแล้วฮะออกแล้วเอาเอาฉีกของบ่อปะบุฉีกบ่นะเอาข่อยกรยามันคาวฮะข่อยบคาวฉีกแล้เนาะบเตียงนะ เอาเจ้ามาได้ใช่รุ่นเก่าหมดกันเนี่ยเจ้าหุนเราบริาข่อยจางฮิตเลยเพิ่มได้เพิ่มด้เพิ่มด้สดเด้สดเด้เขอ้าวคนมหาข่อยดีเดยแบบนี้เนาะเอาอยู่เออยู่เลื่อมได้มันหยบงูไปได้ขี่กระชากขี่กระชากโอ้ไปเพราะ้ขี่กระชากกบคำไม่ค่ไม่ข้านะเยอะแยะบ่ัำไม่ข้นเยอะแยะ เยะยอเยอะมาให้งไม่ใุ้้งเนาะโอ้โหมหักกันเซียวอยู่ได้ป่ะนี่ไม่หักก็ได้ไม่หักเค้งบุได้เนช็อตจางนี้ได้ของเดช็อตเจ้าตัวนี้เอาแล้วมาช็อตเราแล้วบอก่ได้กินสักดคือยความันชิบวชุกำหิตแบบนี้ตังลลงรุมชักไปวะ อ่อมีเพิ่มอีกบ่มีใช่ไหม่แล้วตัวนึงมันสิเปื่อยตัวนึงมันสิเปื่อยโตขึคนล้วเต้าหู้หองกันบ่อโเปื่อยแล้วมันพอดิอ่อนได้จิเราลงรถอ้าอยฉันหน่อยฉันที่เป่อยซุ้มไพลขึ้นอย่แล้วบ่แม่นเอาเอาหม้อนลงใกล้ไผลมันสิบ่ได้กินจักเทื่อแบบนั้นโอ้ยเสียวได้ข่อยให้กลัวยหางหน้ามห้องกับเพลงอ๋อฮักพุรีได้นะฮักพุรีไอ้หลงไม่อ่อนน้ำเนื้อข้าวต้องบ่าในขี้พุ่นขี้เข้าเผามันดิเผาอ้อนบัน ก็ขี้เหื่จะทุ่งนะข่อย่อมทุ่งแค่น้ำบอกเคยมีเหมือนเคยเห็นอยู่แต่ยังน้อยถ้าก็ไม่เห็นก็ไม่ก็ไม่เห็นบบยาววันนี้ได้แเราต้มทุ่งใส่พลาสติกเราเลยเรา่อยากให้มันแช่ยเลยนะคีค่ายมะนาวใช้ดเปลือกนะเราเห็นนะเนี่ยจังนะบัวนาวธรรมชาติได้แต่อันนี้มันเนาะเขื่อบโลกไข่ไอ้ตัวนี้ว่ะเขือบโลกแล้วัวนี้กลาเป็นกระเพาะอาหารน่ะได้อยู่มันเขือบเลย <gười> <laughs> oh no, bud. Wow. You know me. The mo at Tom bao tiền. Tom bao tiền càng pa mày này. You Tom nó. Ah, Oh, bị. Ta cứ luôn đi, tụi mày nè. Nhịn nóng. อนี่ัวเตียงกันีกลัวีัวเตงลัวมูลงเยเออเอาขึ้นในจักบาทบ่มันยิกได้บ่ยยิกหัวผู้ใดมันจะดึงขึ้นบ่มิจะดึงขึ้นนะหมุนลองเองเอามะย้าเฮ็ดขาดลาดบาที่พี่น้องเลยหนีกหัวลงยังตรงคอยขึ้เกา ยังชนอยูยังชนอยู่นี่ยังอาชัยคอยคื้เก้าแต่ว่าหักว่าเอาใจคอยผูกปากได้หัวมองไรไ่หมยาวางไไหมหูหม้อไหมหูหมอบบริยาได้กินโอ้ยแรงแรงยางต้องเงินพี่น้องเลยลายชดอนี่ ไปใหม่หูหมกไปหหมกินไปใหม่หูหมกจนกินเยกินเอ้กบ่ินบาเกินเกินเินอยู่มนุษย์มัน้าเกินเกิยู่พัดพัดเหนียวมีบ่วหัวหวตักออกกอนก็กำลังแช่บเนาะเราก็ะไรไม่ได้หลุดชอบาทเราอ่ะเยมึงคว้งหินกินได้ก็กปตักเอาไง ทอี่เอยลยบุญเสียนี้นอ้เปอแต่บ่งนี้ไนแล้วเป็นครัวเนาะเออป่าครัวมือไม่นะนี่นดีบาดนี่เออตมาหเททอปบ่ดีิตาได้บ่กยาวจมไมู่่เทบุไปกินน้ำบ่อนามาม่กินแมปบาบุกินอบู่เออเคร่งกอน เป็นใส่เ็ดเองเคากิกินก่อนซะบอกว่ากลับมาคือนั่งกับแปลวสวยมัพเปลือยังสวยเขาเขามีอกินกินพี่น้องเยราธรรมชาติบ่คักอยู่ได้นี่แกคักอยู่ได้เอาเอาฉันแล้วแต่แล้วแต่ลองดู้ป่จ๊ะใช่ประโยชน์แบบเป็นประโยชน์นะใช่ประโยชน์เป็นประโยชน์เราบอกเราบอกใช่กระปองแต่ละคนใส่ประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ออกมาปลารอบนี้คุเป็นลายเลยเป็นที่ใช่กระปองปลาให้เป็นประโยชน์บ่ใช่กระปองปลาเป็นประโยชน์ อย่แลาใช่ประโยชน์เป็นประโยชน์ช่นะแต่มาไม่นะไปยังพักไปเชงกันะไปเดินวยพุ่นมาหัวพีมืนกันไปย่างนี่ยัวจัดโแต่หัวก็มาหัวพี่เหอเนาะหาถ้วยมาใส่รถบอกมันจะเห็ดไปใช่ํามกันยากเลยเบาแยวก็คือเห็ดชองันเป็นคือตเกียบพั้นจ้ามางเนี่ยนะ เออมักยากเนาะมียากมันจะกินกินแซ่บเสพงใ่ายพอกินเข่าเท่าพอกเกิดโดนนีโดเลยพี่น้องเลยเหมืนเนี่ยเหมืนใหญือนง่ายพอกินลายบ่บพี่มาได้บ่ลนี่บ่ลจัดได้ได้ได้ง่ายพอกินเข่าเท่าพอกเกิดโดนอ่ะไมแล้วเนี่ดีที่ตายพี่น้องเอ้ยโอ้โหเนาะเอาเอาประจันนะอ่ะ ว่าเห็นยก็เห็นคนนั้นนกิุ่มคนจีนคนจีนนะเอาบอจนเอาเอ็ดนไพ่เป็นไหมหม้อหูเนาะทำนจ้หูอะไรไห้หมูเปหูรั่วต้งรั่วอไนี่พี่รองเลช่างเป็นแท้นี่ วินตะกินเน่ยเยอแย่ไงเอาลองบังลองบังลองบังบัจานะลองดูฮะแซ่บียรจุบาทดูบ่ไข่ว่าเพาว่าไปที่เอาเอาเอาออกมากากลางแจ้งกับหนีบกินไผ่กินมันไเนี้ยเดี๋คัดจติ่งนี่ฉันน่ะพันหิวคนบอกนะนี่นะบ่บ่ม่เอาเอาเข่าไปที่เดียมันทีเอาอีกมันชงทีใหญแค่ฮมหมอะไค่สยก็ไเอาเข่าได้นี่คือปองตังปองยังขึ้นาเจัาบ้าลูกเลย่คืออะรเีว่าเนาะเอาอี้ที่มันชมตังเนาะ เป็นอังไงกินต้มบะเตียงดูดูดขึ้นรึอาจารย์ดูดขึ้นรึกินหูด่างเลยจะมากร้เจี๊ยบต้มบะเตียงนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาไมมมั้ยดูเอาแบบแบบไหมเนี้ยแบบไหมวะเออแบบเโลรเบไหมไๆมิีนแล้วนะจอนนั้นนะ

ดังแล้วมีน้องไงมาบ่มาชนก่านได้ไล่เลยเนาะไล่นวดเลยนูวนนีคำย่อยย่างน้องผูดังเกว่าอีกนี่น้ำม่ได้คำนั้นเหรอเสร็จเลยนะดูเป็นหุ่นด้วยดูเสยบได้จังเลยนี่เพราะว่ามันมีอันมันมีนัวๆนะมันมีอันว่าหน่ำนัวของของปลาอยู่แล้วนะตอนมันเกิดเทศ โนทำลายเคยไปจักทำลายมาบุบอคือว่าอะไรนั่นบอเกิดเนีอ์คือว่าไปเช่นอือว่าทำลายไปเช่นคืนว่ไเช่นมาเนี่ยยูไม่ได้มเต็มหรว่า เอาอีแล้วแมือแมือบิ่งเชนนะจะว่าสันกยาวไปแล้วกูจะไกลแล้วเลยเนะวยเนี่ยแ่อยู่ไหนพี่น้องไอ้มาไหมหย่เลกูนุ่นลุ่นเราวกินผูเดียวกินชุด่ต้องไหย่อเลยเนาะโลคเลยนี่แ่พี่น้องไยแ่ดีไดบุรีฟังสโลแกนแชกินหัวแตกก่อนทำไไม่ใช่นไม่เคยบัวหรอกบัดนี้ เรเบิดด้เบินึ่งเลยเบิดกะตักใม่ไนบ่สโลเกตยังบริเบิดบอสยังไหบ่สบอบ่มีบันเบิรบ่บอ้มีตอดนะบออกข้กีนอยเชื่ออเชื่อว่าขบาบุนเขากะได้อยู่คือกันเรื่องกินอ่ะเนาะ

เนื้อมักโ้อ้ยโอ้ยมืออะไรนี่แบบบินโบชักอย่างนี้เกิดมาเกไดมาเนิดมเราอยาบพังเงินไมกันใชอโอ้ยพี่น้องเอ้เมื่อยดิ เื่อยเลยก่อนยอแล้อิ่มเลยไม่หัวไม่อิ่มนะจะหัวปวดโพแม่แ่บเลยแม่แม่มูพวกมาแม่หม่าหมอเดียวเป็นเหตุได้ม่าม่าหมอเดียวเป็นเหตุสังเกตได้น้องยังก็นงว่าคือไรไม่หมูไม่แพ่หยังบกินไม่หมอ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 ยังหมูแพ้่เราได้ยเธอเราบอกถึงไปไม่หูหมอแม่ แต่เราบอกเองยังลืมแล้วก็ไม่ได้ตั้งเยอะเบื่อว่าเล่อยูนเบื่อหูใหม่หม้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 อเออเนาะพ่อบ่า็เงียบเนาะ nhất là con hoa bayan. Mimu Bảo loại hoa loại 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 hoa loại Còn bay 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 lấy bay lấy bay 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 เดินนี้ถูกไปสันพี่น้องเอ้มิจฉาวสมมาพาควรเนาะกินมาม่าอยู่กลางป่ากลางดงมาหนี่พี่น้องเอ้เดิมาเด้อประบุญเด้อไปสันบริขออนุญาตปิดคลิปก่อนกินมาม่าแล้วก็หาอยู่หานอนแล้วพี่น้องเอ้เดึกดื่นเล่านี่เนาะนั่งโอ้นั่งลมกันโดยโดยป้าป้าไป

ทีมงานทั้เจ็ดแปดคนเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ้นวทนายก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทั้งวสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีเฮงจเจริญในสิ่งในธรรมวสุขสุขคนขอบุญขอบคุณในลาที่ส่งกำลังใจมาให้ทีมงานเัาเนาะพี่น้องเนาะประจญภัยนอนในป่าก,กันเจ็ดแปดนมมอสัตถ์กับเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนะาะทั้งทักษิวน,นั่นเลเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่นอนะ้องเนาะทั้งมวลเนยมาอยู่หลายคนแล้วก็ ได้เปลี่ยนบรรยากาศนี่ก็ได้ช่วยพี่ชายน้องเขากับถือว่าได้ได้หลายอย่างได้สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆนอนนอนปานอนเขาการใช้ชีวิตกับสิลําบากกว่าปกติลําบากกว่าอยู่แล้วแหละนอนพี่น,อน้องเนาะเพราะว่ามันต่างกับเขานอนในห้องได้พี่น้องเปิดหน้าบุญอุ่นนอนสบายบายแต่อันนี้ทีละพี่น้องเลยนอนอยู่โต๊ะอยู่เต็นนอนไปซสลาเาลินทินอนอยู่ในรถพี่น,องงน้องเลยเนาะตอนนี้ก็เดกดิดนหาทุ่มกลัวสีเทียงคืนเลยได้ทั้งนอยกับเทียงคืนแล้วก็ อ่าน่นนะพี่นงคนะ์ตื่นซามาใิ่ไหมนะก็ออกไปแจกจ่ายข้าวของให้พี่เฮนน้องเขาคือเก้าตามหมู่บ้านตามชนบทต่างๆนอะนพี่น้องเนาะเอา้าวสไละค์คลิปนี้ให้ยูดีมิเฮงเจริญในชนะีวในธรรมบปรสศุขสุขคนไปละเด้อพี่น้องเด้อเนะ <c oughs> นาะนั่งนี่แหละใต้ต้นบกต้นนี้ใหญ่นี่แหลนะนอนพี่น้องเนาะโดย